สวัสดีครับผมโจนะครับวันนี้อยู่ที่สามแยกกกทนะครับ วันนี้เรามีเมนูนะครับหลังตลาดคือเมนู ลาบลาบหมูใช่ไหมเอาใหม่ไปตัวนึง ลาบลาบหมูนะครับลาบหมูมีอะไรบ้างครับเครื่องปรุงผัก
ต้นหอมผักชีเลยครับผม
ต้นหอมผักชีนะครับ
ต้นหอมผักชี
ต้นหอมผักชีแล้วก็อะไรครับแม่ค้า เอาเอาอาทิตย์ละ ห้าร้อยพอ
หอมแดงไหมยำหมูย่างใช่ไหม
ลาบลาบ
ไม่ไม่ลาบหมูครับ
ลาบหมูสะระเน
อันนี้นะครับอันนี้ไปกินกับสะระแหน่ ข้าวคั่วมีแล้วพริกป่นข้าวคั่วมีแล้ว เอาพริกสดไปกินไหม นี่นะ
นี่เลย
ลาบหมูเราเอาเครื่องต้มไปด้วย
ไม่รู้อ่ะ
มีตะไคร้ใบมะกรูดไหมครับ
หมดแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อข้างนอกก็ได้
หมด หมดแล้ว
เอาเอาผักไปกินกับหน่อยไหม อ่านี่นะครับแตงเอานี้ไปเอาไปกินกับนะครับ
สิบ
อ่าคิดตังครับ
เอาเอง ยี่สิบสามสิบสี่สิบหกสิบบาทเนาะห้าสิบบาทลดไปสิบบาทค่ะ
โอ้แม่ครับนี่ครับนี่พี่เจี๊ยบผักนะครับเจอกันทุกวัน ห้าสิบบาทนะครับเจี๊ยบผักสดนะฮะ จำหน่ายผักสด เดี๋ยวเราไปเอาตะไคร้ใบมะกรูดอะไรไปต้มต้มต้มเล้ง ครับผม
ยิงเท่าไหร่
ร้านนี้มีขายตะไคร้ใบมะกรูดไหม
มีค่ะขายมะกรูดอยู่นั่นเลยนะคุณโจ
ไหนอ่ะ
นี่ครับนี่ครับ
ได้เลยค่ะ
อ๋อ
ไม่ค่ะ
กำเท่าไหร่ครับบาทหนึ่ง
สิบบาทจ้ะ
บาทเดียวไม่ได้เหรอ
ได้ค่ะ กับเสียโจได้อยู่แล้วจ้า
สิบบาทนะครับ
ครับผม
สิบบาทไม่ต้องทอนครับ
ขอบคุณครับ
โอ้นี่ไปกินกับลาบเนาะ
จ้าเอาเลยจ้ะ
อันนี้กำเท่าไหร่
กำละสิบบาทเหมือนกันนะ
สิบบาทเหมือนกันนะครับ สิบบาท
ขอบคุณค่ะ
ทีนี้เราก็ไปซื้อหมูนะครับ หมู ปกติหมูเขาจะซื้อเนื้อสันนะครับเนื้อสันไป สับนะครับไปฟักเขาเรียกฟักลาบนะครับ แต่เราน่าจะซื้อหมูบดนะ หมูบดง่ายกว่าเนาะ
ไม่ต้องไม่ต้องไปสับ
วางไว้นี่นะ วางก่อนนะครับ โอ้ ผมต้อมนะครับขายน้ำ เดี๋ยวจะเจ้าของร้านมาเป็นตากล้อง อ่าเดี๋ยวเราเอาหมูบดนะครับหมูบดมีไหมครับ หมูบดนะฮะหมูบดสักครึ่งโลแล้วก็เครื่องในครึ่งโลครับ แล้วก็เอากระดูก สักสองสามชิ้นเอาไปต้มครับ อันนี้ร้านหมูสดท่าพลนะครับปกติเขาจะใช้เนื้อสันนะครับเราไปสับแต่อันนี้เราใช้วิธีการบดเลยนะฮะ เพราะว่าเราทำที่ตลาดนะครับ ไม่มีเวลาที่จะไปนั่งสับนะฮะสับไม่ได้ด้วยนะสับเดี๋ยวโต๊ะจะพัง หมูสดท่าพลนะครับ ครับผม เวลาเรามาซื้อนะครับก็สามารถที่จะบอกให้พ่อค้าจัดให้ได้เลยนะครับ ก็จะมีถ้าเป็นลาบลาบเหนือนะครับเขาจะใส่
มะแข่นนะ
มะแข่นใส่พริกลาบนะครับแต่ว่าต้องเอาเลือดเนี่ยไปคั้นกับตะไคร้เอาใบตะไคร้มาคั้นนะครับแต่อันนี้เราคงไม่ขนาดนั้นเพราะว่าใบตะไคร้ไม่มีแต่ต้นตะไคร้อาหารได้แต่ใบตะไคร้ไม่มีใครเอามาขายนะครับ
<laughs>
เขาจะไปคั้นให้เลือดมันแตกนะครับแล้วเวลาเราไปทำลาบเลือดน่ะมันก็จะเข้าเข้ารสมากกว่านะครับ นี่ก็ทำให้ใหม่ๆเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมของก่อนเนาะ เดี๋ยวตั้งโต๊ะนะครับ แล้วก็จะต้มเราจะต้มเครื่องใน ต้มเครื่องในต้มน้ำซุปไว้นะครับ ส่วนลาบนี่เดี๋ยวเรามาคนกันค่ำๆรอให้อากาศเย็นกว่านี้ก่อนนะครับ อ๋อไม่ไม่ไม่เอาเดี๋ยวไปทำเลยครับ
มีเครื่องบดดูนั่นใช่ไหมเนี่ยบดสดๆเลยนั่นนะเครื่อง
เท่าไหร่ครับ ร้อยเจ็ดสิบบาทครับ หมูสดท่าพลนะครับ อันนี้เจอกันที่สามแยกกกทนะครับสามวันเลยนะฮะอังคารศุกร์อาทิตย์นะครับ นะก็อยากได้อะไรก็สามารถบอกได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวเราไปตั้งเครื่องครับ เดี๋ยวผมกลับมาเอานะครับ
มีคนขายน้ำแทนให้แล้ว โอ้โหเครื่องมือ
เราต้องเตรียมอุปกรณ์นะครับ มีเตานะฮะ มันก็จริงๆมันค่อนข้างลำบากใช่ไหมมันจะเป็นชุดปิกนิกนะครับปิกนิก นี่นะครับ มีแก๊สด้วยนะฮะแก๊สนี่ทำได้หลายคาบเลยนะ ปล่องนี้ตั้งแต่โปรเจกต์แรกนี่ก็ยังไม่หมดเลย นะอันนี้พริกลาบ นะครับเครื่องปรุงเราเตรียมพร้อมมาแล้ว เดี๋ยวเราได้เครื่องในมาเราก็มาต้มต้มก่อนนะครับ ต้มแล้วเพื่อที่จะเอาเครื่องในมาหั่น ใส่แก๊สก่อน กดชึบเสร็จแล้วทีนี้เราก็รอนะครับ นี่นะครับหม้อ หม้อนี่ใหม่ๆเลยนะครับไม่มีความเก่าเลยใช่ไหม <laughs> คือถ้าต้มแล้วก็ ถ้าจะเอาให้มันนัวก็นี่เลยนะฮะใส่คนอสักหน่อยนะครับ อันนั้นใกล้จะหมดแล้วมั้ง ครับ อุปกรณ์นะครับ เขียง มีด ถ่ายหลายรอบแล้วสปอนเซอร์ไม่เข้าเลย เมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะเข้าก็ไม่รู้
พยายาม
เก้าอี้นะครับ มีฝาหม้อนะครับโอ้ย ฝาหม้อไม่ได้ล้างเลย เราลืมน้ำ ของเรามีน้ำขวดใช่ไหม
มีมี
เดี๋ยวน้ำขวดนะครับใส่ เพื่อมืออาชีพนะครับใส่ผ้ากันเปื้อนซะหน่อย หลายคลิปแล้วไม่ได้ใส่
โบเบสัญจรด้วย
เออ ตัวเดียวเนี่ยเหลือตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย เราใช้เป็นประโยชน์ แดดมันร้อนนะครับ นี่มีถุงมือด้วยนะฮะ ถุงมือนะครับ เอาผักเราไปวางไว้นู่น <laughs> สงสัยเขาขโมยแตงแล้วมั้ง ครับ คือเวลาเราทำนะครับ ถ้าเราทานหลายคนมันก็ต้องมีบ้างนะแต่อยู่คนเดียวบางทีผมก็ไม่ได้ใส่เลยนะครับ อย่างแตงโมนี่ก็อาจจะเค็มหน่อยนึง ทานคนเดียวมือก็ไม่ได้ล้างนะครับแต่อันนี้เราก็เตรียมพร้อมนะครับ เวลาเราหั่นหมูหั่นเนื้อหั่นเครื่องในอย่างนี้นะครับมันจะได้ไม่เปื้อนไม่เลอะนะครับอ่า ขนอส
ได้ตังค์หน่อย
ไม่มีไม่มี เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วก็ค่อยเอาใส่นะครับ เครื่องใน เครื่องใน หมูนะครับ เราต้องต้มต้มเครื่องในก่อนนะครับ ล้างซะหน่อย ลืมถุงมือใส่ถุงมือ ล้าง ล้างพอน้ำเดือดแล้วก็ใส่หม้อนะครับ ใน ใส่หม้อ สุกแล้วเราก็มาหั่น วันนี้เราอยู่สามแยกกกทรนะครับ สามแยกกกทร อันนี้อยู่หน้าตลาดนะครับ ซี่โครง โอ้โหเยอะมากเลย นี่หมูบดนะครับหมูบด พริกลาบ แล้วหั่นหอมกระเทียม หอมกระเทียมเอ้ไม่ใช่ ต้นหอมผักชีแล้วก็ สะระแหน่นะครับใส่ลาบ เครื่องในนะครับหั่นเครื่องใน หมูครับ หมูบดนะฮะปกติเราต้องมาสับนะครับอันนี้หมูบดหมดมาแล้ว อันนี้พริกลาบเหนือ ใส่ถุงเลย นะ ใส่เครื่องปรุงนะครับ พริกลาบมันง่ายนะครับไม่ต้องใส่เครื่องปรุงเยอะ แล้วแต่สูตรนะครับ บางที่ก็จะหั่นตะไคร้ซอยตะไคร้ใส่ หอมแดงนี่นะฮะ อันนี้พริกลาบเราไม่ต้องใส่ เขาเรียกลาบเหนียว แต่ปกติลาบเหนียวจะเป็นลาบปลานะครับ ใส่เครื่องใน เครื่องใน เดี๋ยวเราค่อยปรุงเพิ่มนะ บางทีต้องมีน้ำปลาใส่ หอมนะครับมันจะหอม สะระแหน่ต้นหอมผักชี แล้วก็บีบมะนาวใส่ เอา เสร็จแล้วครับ ชิม เสร็จแล้ว ต้มซี่โครงเรียบร้อยครับ